สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอาการของรีเลย์สตาร์ทนะครับ ขาด ว่า จะเป็นยังไงนะครับรีเลย์สตาร์ทนะครับรีเลย์ก็อยู่ชุดรีเลย์ชุดฟิวส์นะครับ จะอยู่ฝั่ง หันหน้าเข้าเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับข้างแบตเตอรี่คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับมาดูตำแหน่งของรีเลย์สตาร์ทบ้างนะครับว่าจะอยู่ตรงไหนแล้วก็อาการที่ รีเลย์สตาร์ทเสีย อาการของเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับมาดูนะครับ วิธีเปิดนะครับผมก็เคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ เผื่อท่านอื่นยังไม่รู้นะครับมาดูนะครับของ Dmax นะครับ Isuzu D-Max ตัวนี้จะเป็นเดือยล็อกอยู่นะครับ เวลาเราเปิดกล่องฟิวส์นะครับ กดนะครับนิ้วกดนะครับกด นิ้วกดนะครับ กดแล้วก็ยกขึ้นนะครับเห็นไหมก็จะหลุดออกนะครับ แม่หลุดออกนะดันดันขึ้นมาก็หลุดออก นี่นะครับ บางท่านอื่นอาจจะไม่รู้นะครับอาจจะไม่ได้ชมคลิปที่ผมเคยสอนไว้ เดี๋ยวก็มาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผม ที่ฝากล่องนะครับฝากล่องที่ ครอบฟิวส์นะครับก็จะมี ไดแกรม ก็คือแผนที่แหละ เอาง่ายๆคือแผนที่อยู่นั่นแหละครับ ว่า แต่ละชิ้นส่วนอยู่ไหนนะครับ นี่ครับผม มันก็จะวางเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับผม ถ้า ท่าน ใดยังไม่รู้ว่า อ่านไดแกรมหรือวงจรยังไงนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ อาการของ รีเลย์สตาร์ท ขาด ไม่ทำงาน อาการจะเป็นยังไงนะครับ ตอนแรกเราจะรู้ว่ารีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับเราก็วางแนวนี้นะครับ แนวนี้เลยเห็นไหมครับ นะครับผมวางแนวนี้เลยครับแล้วก็มาดูอ่านรีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ มาดูนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นฟิวส์หลังไหมครับ120 120ตรงนี้นะตรงนี้ ครับ120อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เอาขึ้นไปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ รีเลย์สตาร์ทก็3ตัวคือตัวนี้เลย นะครับ1 2 3คือตัวนี้นะครับตัวนี้ คือรีเลย์สตาร์ทนะครับ เวลาถอดนะครับ ผมจะสอนวิธีถอดเช็คด้วยนะครับ เวลาถอดเอานิ้วนะครับ เอานิ้วแล้วก็เขย่ามือซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ถอดเวลาถอดนะครับขยับซ้ายขวานะครับ มันจะแน่นนะครับรีเลย์ขยับไปเรื่อยครับจนกว่าจะออกครับ ขยับซ้ายขวานะครับเห็นไหมครับ หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้ว เห็นไหมครับหลุดแล้วครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับก็จะเป็น4ขานะครับเป็น4ขาที่ตัวรีเลย์ก็จะมีบอกเป็นวงจรบอกนะครับ85 86เป็นคอยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ85 86เป็นคอยนะครับ37 30กับ87เป็น NO นะครับเห็นไหมครับ จะไม่ต่อถึงกันนะครับ นะครับเห็นนะครับ อันนี้4ขานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดรีเลย์ออกนะครับ แล้วก็มาดูว่าเวลา ไม่มีรีเลย์หรือรีเลย์ขาดอาการ ของเครื่องยนต์จะเป็นยังไงครับ บางท่านสตาร์ทไม่ติด ก็มาเช็คจุดนี้ได้นะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ นะครับ ผมจะสตาร์ทนะครับบิดกุญแจครับ ดูนะผมจะบิดกุญแจนะครับนะ ดูนะ ไม่มีเสียงเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่มีเสียง สตาร์ทไม่มีเสียงอะไรนะครับเงียบกิ๊บเลยครับ เห็นไหมครับมีแต่เสียงไอ้สวิตช์กุญแจนะครับ เห็นไหมครับไม่มีเสียง นะครับ นี่นะครับคืออาการของ รีเลย์สตาร์ทขาดนะครับผมคือจะเงียบเลยนะครับ ผมปิดไว้ก่อนนะครับดูผมจะไป ใส่นะครับ ใส่รีเลย์ให้ท่านผู้ชมดู นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ เวลาใส่นะครับสังเกต ตรงซ็อกเก็ต หรือที่ port มันจะใส่นะครับว่า มันอยู่แนวไหนนะครับ ก็ใส่ให้ตรงนะครับอยู่แนวนี้นะครับ เวลาใส่นะครับก็กดใส่ให้ตรง port หรือตรงรูนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับเห็นไหมกดเข้าไปให้แน่นนะครับกดเข้าไปให้แน่น นี่ครับกดให้แน่นให้เสมอกันนะครับ ให้แน่นเสมอกัน พอเสมอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทอีกรอบว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวฝาไว้นี่ก่อนครับ มา เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่ามาดูครับ รอบนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อยู่นะครับ อยู่นะสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับผู้ชมติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ดูเครื่องยนต์บ้างนะครับว่า นี่นะครับเครื่องติดแล้วนะครับผม ถ้าใครมีอาการที่แบบว่าบิดสวิตช์กุญแจแล้ว ไม่มีเสียง คือเงียบไปเลยก็คือ สาเหตุอาจจะเกิดจาก ตรงนี้นะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ที่ ไดแกรมนะครับจะเขียนว่า starter relay starter ครับ relay starter คือตัวนี้นะครับผม นะครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ มา แนะนำถ้าใคร รถใครสตาร์ทแล้วไม่มีเสียงนะครับอาจเกิดจาก รีเลย์ตัวนี้นะครับ ผม ถ้าเช็คตัวนี้ไม่ขาดก็ไปดูที่ฟิวส์นะครับ แล้วก็รีเลย์หัวเผาไม่ใช่นะครับ ฟิวส์จุดระเบิดคือตัวนี้นะครับ อาจจะขาดก็ได้นะครับแต่ฟิวส์ตัวนี้มัน60 แอมป์มันจะมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ บางทีอาจจะขาดนะครับฟิวส์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมก็ มาสอนวิธีเช็ค รีเลย์สตาร์เตอร์นะครับผมรีเลย์สตาร์เตอร์นะครับเวลาใส่ฝาครอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เหมือนเดิม ใส่ให้ตรงเขี้ยวก่อนนะครับ ตรงเขี้ยวก่อนนะครับ ตรงเขี้ยวนะครับแล้วก็ กดลงนะครับกดลงก็เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างสุนทรด้วยนะครับขอบคุณครับ